มีพุทธภาษิต นะบทหนึ่งที่เรา สาธยายอยู่บ่อยๆ ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่ มีใจประเสริฐสุด สำเร็จแล้วที่ใจ คำว่าธรรมทั้งหลายนี้ก็ เรียกว่า รวมการกระทำทุกอย่างนะ รวมทั้งการ ทำความดี หรือว่าการ ปฏิบัติธรรมด้วย การปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาเนี่ย สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือใจ คุณภาพของจิต ทานนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะ ไม่ใช่ว่า จะต้อง มาเจริญสติทำสมาธิอย่างเดียวจึงเรียกว่าปฏิบัติธรรม การให้ทาน หรือการถวายทานนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรม และสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือ จิตใจ เจตนาความตั้งใจ นะ ในระหว่างที่เรา บำเพ็ญทาน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน กับคนทั่วไปที่เดือดร้อนหรือว่าการถวายทานกับพระสงฆ์ อย่างนี้คนจำนวนมากเนี่ยไป ให้ความสำคัญกับ สิ่งของ โดยเฉพาะ ราคาของสิ่งของหรือว่าจำนวนเงิน เช่นคิดว่าเนี่ยถ้าหาก ถวายของราคาแพง หรือว่าถวายเงินเยอะๆก็จะได้บุญเยอะ อันที่จริงแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ราคาของ สิ่งของหรือว่าจำนวนเงินนะมันอยู่ที่ใจ ทานนั้นจะเป็นทานที่บริสุทธิ์แล้วก็มีอานิสงส์มาก ก็เพราะว่าถวายหรือให้ด้วยศรัทธา หรือว่ามุ่งประโยชน์ของผู้รับคืออยากจะช่วยอยากจะเกื้อกูล ด้วยจิตที่เมตตา ถ้าจิตเนี่ยมีศรัทธาเปี่ยมด้วยเมตตาเนี่ย ทานนั้นก็เป็นทานที่เราบริสุทธิ์ก็ว่าได้ ถึงแม้ว่า จะขึ้นอยู่กับสิ่งของด้วยนะ เช่นว่าเป็นของที่ประณีตประณีตนี่ไม่ได้แปลว่าราคาแพง หมายถึงว่าตั้งใจทำ ตั้งใจหา เป็นของสะอาด เป็นของเหมาะกับการถูกเวลา แล้วก็เหมาะสมควรกับผู้รับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดจากเจตนา แต่ว่าที่สำคัญ มากก็คือศรัทธา แล้วก็เมตตา รวมทั้ง ให้เพราะว่า มุ่งที่จะลดจะละ นะ การถวายที่ เป็นไปเพื่อลดความตระหนี่ อันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็น ทานที่บริสุทธิ์ เป็นทานที่มีอานิสงส์มาก แต่ถึงแม้ว่าจะถวายด้วยของที่ราคาแพง แต่ว่าใจเนี่ย ให้ด้วย กิเลส เช่นอยากจะได้ผลตอบแทน เป็นวัตถุเป็นสิ่งของ ถวายแล้วก็จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ อย่างเงี้ยเนี่ยมันเรียกว่า จิตใจเนี่ยไม่ได้ บริสุทธิ์ งั้นบุญที่เกิดขึ้นจากทานนั้น มันก็ น้อยนะ หรือว่า ถ้าเจตนาที่ถวายทานก็เพื่อสร้างภาพ อันนี้ก็เป็น เจตนาที่เจือด้วยกิเลสนะ อยากให้คนยกย่องอยากให้คนสรรเสริญ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มตัวมานะ ก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะซึ่ง มันทำให้การให้ทานนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ให้เราระลึกนะว่า เมื่อ จะให้ทานหรือถวายทานเนี่ย จิตใจของเราต้อง ประกอบไปด้วยธรรม ก็คือว่ามีศรัทธา มีเมตตา หรือว่า ต้องการที่จะลดความโลภนะความตระหนี่ ไม่ใช่ไปเพิ่มพูนนะความโลภให้มากขึ้น นั่นของแม้จะเพียง มีค่าไม่มาก เป็นของเล็กน้อยแต่ว่า เป็นของทั้งหมดที่เรามี แล้วก็อยากจะให้ เพื่อประโยชน์กับผู้รับเนี่ย อันนี้จึงเรียกว่าเป็นทานที่บริสุทธิ์ เป็นทานที่ มีอานิสงส์มาก มันอยู่ที่ใจนะ และที่จริงมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมด้วย เช่นจะถวายสังฆทานเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็ แม้ว่าจะท่องคำถวายสังฆทานไม่ได้ แต่ทานนั้นก็จะเป็นทานที่บริสุทธิ์ได้เพราะว่า เจตนาหรือว่าจิตใจของผู้ให้เนี่ยอยากจะถวายด้วยศรัทธา แต่บางที หลายคนก็ไปติดอยู่ที่ พิธีกรรม อยู่ที่คำกล่าว ถ้าเกิดกล่าวไม่ครบนะจะรู้สึกว่าได้บุญน้อย อันนี้ไม่ใช่เลย พิธีกรรมมันเป็นเพียงแค่ตัวช่วยที่ทำให้จิตเนี่ยมีเจตนา ไปในทางที่เป็นกุศล รวมทั้งทำให้จิตเนี่ยเป็นสมาธิ อย่างเช่นเวลาจะถวายทาน ขณะที่มีการเลี้ยงพระหรือในงานเลี้ยงพระเนี่ย ก่อนถวายอาจจะมีความพลุกพล่าน มีคนเดินเข้าเดินออกมีคนส่งเสียงมีคนจัดอาหาร จัดพา บรรยากาศมันไม่ค่อย ทำให้ใจสงบเท่าไหร่ ถ้าใจไม่สงบเนี่ยมันก็ เป็นบุญน้อย แต่พอมีพิธีกรรม เป็นตัว ส่งสัญญาณว่าตอนนี้ได้เวลาสงบแล้ว ตอนนี้ได้เวลาหยุดคุยหยุดส่งเสียงได้แล้ว น้อมใจมาที่พระ แล้วกล่าวคำถวายสังฆทานเนี่ย มันก็ช่วยน้อมใจของผู้ถวาย รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องให้สงบ เป็นสมาธิเป็นกุศล บุญก็จะเกิดกับผู้รับบุญก็จะเกิดกับผู้ให้ได้เต็มที่ เป็นบุญที่ไม่ได้ เกี่ยวข้องกับเงินทองโชคลาภที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นบุญ ที่เกิดกับคุณภาพของจิต งั้นทานเนี่ยนะ มีใจเป็นใหญ่นะ ทานนี่มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จ แล้วที่ใจ ศีลก็เหมือนกันนะ เวลาจะรักษาศีลหรือว่า จะน้อมศีลเข้ามาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติเนี่ย แม้จะไม่มีพิธีสมาทาน หรือว่าไม่ได้สมาทานต่อหน้าสงฆ์ อยู่ที่บ้าน ตั้งใจว่าจะรักษาศีล อันนั้นก็ทำได้เลย พิธีกรรมเป็นแค่ส่วนประกอบ เป็นแค่ตัวช่วย ให้จิตใจมีความตั้งมั่น แต่ถ้าหากว่าไม่มีพระที่จะเป็นผู้ให้ศีล หรือว่า ท่องคำสมาทานไม่ได้เพราะอยู่ที่บ้าน ทำที่บ้านเนาะ ถ้าตั้งใจเนี่ยนะ มันก็ถือว่าได้สมาทานแล้ว และยิ่งถ้าตั้งใจรักษาไปจนตลอดทั้งวันหรือตลอด ระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นบุญเข้าไปใหญ่ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีการกล่าวคำสมาทานเนี่ย การรักษาศีลนั้นถึงจะเกิดขึ้นหรือสำเร็จได้ ไม่ใช่มีที่ความตั้งใจไม่ได้ที่พิธีกรรม และที่สำคัญคือว่าเมื่อตั้งใจรักษาศีลแล้วเนี่ยก็ให้ เป็นไปเพื่อมุ่ง ลดละกิเลส ไม่ว่าจะเป็นโทสะ โลภะหรือโมหะ ศีลห้าเนี่ยนะ มันเป็นไปเพื่อ ควบคุม กิเลสสามตัวเนี่ยไม่ให้ มาครองจิตครองใจของเรา ตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งจนถึงข้อที่ห้าเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการลดการละ โทสะโลภะหรือราคะ แล้วก็โมหะด้วย เมื่อเราเจตนาที่จะรักษาศีลด้วยความเข้าใจแบบนี้เนี่ย ไอ้การรักษาศีลเราก็เป็นการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าหากว่ารักษาศีลเพื่อหวัง ผลตอบแทน เช่นเพื่อจะได้นะมีโชคมีลาภ ในวันหน้าหรือเพื่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์ อย่างนี้มันก็จะเป็น เจตนาที่เจือด้วยกิเลสอยู่นะ หรือว่า เพื่อสร้างภาพว่าฉันเป็นนักปฏิบัติธรรม หรือว่าเกิดความหลงตัวลืมตนว่าฉันเป็นคนมีศีล ดูถูกคนที่ เขาถือศีลไม่ครบเช่นเขาสูบบุหรี่เขากินเหล้า ไปดูถูกเขานะยกตนข่มท่าน หรือว่าถือศีลแปดก็ ไปดูถูกคนถือศีลห้า ว่า ไม่เคร่งครัดไม่ตั้งใจเนี่ยอันเนี้ย กิเลสมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการรักษาศีลของ ผู้นั้นก็ไม่บริสุทธิ์นะจะเรียกว่าเป็นศีลปัตตปรามาสก็ได้ ศีลปัตตปรามาสคือศีลที่ มันเจือด้วยตัณหาและมานะ คือทำไปเพื่อ เพิ่มพูนกิเลส แต่ถ้าตั้งใจว่า ฉันจะควบคุมกิเลส ไม่ให้มา บงการชีวิตจิตใจของฉันจึง สมาทานศีล ไม่ว่าศีลห้าศีลแปดหรือว่าศีลพิเศษเนี่ย ตรงนี้สำคัญกว่านะ งั้นศีลของใครเนี่ยจะประเสริฐหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้ที่ ท่าทาง นะไม่ได้ที่เครื่องแบบ ไม่ได้ที่ เครื่องนุ่งห่ม หรือภาพลักษณ์นะแต่ว่าอยู่ที่ ความตั้งใจเจตนา เวลาเราสมาทานศีลเนี่ยก็ให้เข้าใจจุดมุ่งหมาย แล้วก็น้อมใจให้ เป็นไปเพื่อ ลดละขัดเกลากิเลส มันจึงจะเป็นการปฏิบัติธรรม ภาวนาก็เช่นเดียวกันนะ ภาวนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติ ทำสมาธิเนี่ย มันไม่ได้ที่รูปแบบนะ ไม่ได้ที่ว่า ต้องมานั่งหลับตาหรือว่ายกมือสร้างจังหวะเดินจงกรมอย่างเดียว แม้อยู่ในอิริยาบถอื่น ถ้าหากว่า ทำอย่างมีสติหรือว่า มีสติกำกับ ตั้งใจทำเพื่อให้เกิดความรู้เนื้อรู้ตัว หรือเพื่อ ควบคุมไม่ให้กิเลสเข้ามาบงการจิตใจเนี่ย อันนั้นก็เรียกเป็นภาวนานะ พุทธเจ้าเคยตรัสว่าเนี่ย เมื่อยืนเดินนั่งนอน แล้วมีความคิดในทางกาม หรือความคิด ในทางโทสะมีความโกรธแค้น หรือ ความคุ้นคิดในทางมุ่งร้าย เมื่อมีความคิดแบบนั้นแล้วเนี่ย ไม่รับความคิดนั้นเข้ามา สลัดออกไป หรือว่าถ่ายถอนจิตออกจากความคิดนั้น หรือทำให้ความครุ่นคิดนั้นเนี่ยหมดสิ้นไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำความเพียรเผากิเลส ก็คือถือว่ากำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะ ให้สังเกตนะว่าพระเจ้าตรัสว่ายืนเดินนั่งแล้วก็นอนด้วย คือแม้ขณะที่นอนอยู่นะ แม้ขณะที่นอนอยู่เนี่ยก็ไม่ปล่อยให้ ความคิดอกุศลไม่ว่าในทาง นะกาม นะในทางพยาบาทหรือโทสะ ในทางมุ่งร้ายเนี่ย มันมาครอบงำจิต แต่ว่าพยายามที่จะ สลัดความคิดนั้น นะไม่ให้มันมาครองจิตครองใจก็ถือว่าทำความเพียรแล้ว ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ถึงแม้ว่ากำลังนอนอยู่ก็ตาม หรือว่าอาจกำลังยืนอยู่นะ ไม่ใช่จงกรมหรือว่านั่ง ภาวนา ในรูปแบบก็ตาม อันนี้นักปฏิบัติธรรมหลายคน ยังไม่เข้าใจนะ ไปมองไปดูว่าภาวนาเนี่ยมันอยู่ที่ รูปแบบ เช่นต้องยกมือต้องเดินจงกรม เคยมีนะมีโยม ที่เขามา ทำวัดสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรม ที่เนี่ย เขาก็ถูกคนข้างๆเนี่ย ตำหนิว่าเนี่ย หรือทักท้วงว่าทำไมไม่ยกมือ ทำไมไม่ปฏิบัติ คนที่ทักท้วงหรือคนที่ตำหนิเนี่ย เขาไปเข้าใจว่าเนี่ยถ้าจะปฏิบัติมันก็ต้องยกมือ แม้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย แม้ไม่ได้ยกมือเลยแต่ว่ามีสติกับการฟัง แล้วก็ไม่ได้ปล่อยใจลอย ออกไปนอกตัวแต่ว่าคอยดูจิต นะจิตมันเผลอฟุ้งปรุงไปก็รู้ดึงกลับมา จิตมันไหลไปอดีตนะดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันจิตมันลอยไปอนาคตก็ดึงกลับมาจิตมันคิด ในทางลบทางร้ายเกิดความโกรธเกิดความเสียใจก็ ดึงมันนะ กลับมาอยู่กับความรู้ตัว แม้เขายังนั่งนิ่งๆ ไม่ได้ยกมือเขาอาจจะปฏิบัติก็ได้นะ งั้นคนที่ยกมือแล้วก็ไปทักท้วงไปตำหนิคนที่เขาไม่ยกมือว่าเนี่ย ทำไมไม่ยกมือด้วยเนี่ย อันนี้ก็ เรียกว่านอกจากจะเข้าใจไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการภาวนาหรือการปฏิบัติแล้วเนี่ย จริงๆก็อาจจะมีความรู้สึก ในทางยกตนข่มท่านด้วย คือเมื่อฉันยกมือ ก็มองว่าคนที่ไม่ยกมือเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติ แล้วจะว่าไปแล้วเนี่ย ก็น่าสงสัยว่าเขาปฏิบัติอยู่หรือเปล่าทั้งที่เขายกมือ เพราะว่าเขาส่งจิตออกนอก ไปดูคนอื่นนะไปดูคนอื่นแล้วไปเพ่งโทษเขา ยกมือก็จริงนะแต่ว่าไปเพ่งโทษคนข้างๆว่า ไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติ เพียงเพราะว่าเขาไม่ยกมือเนี่ย อาการอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ปฏิบัติแล้วล่ะ เพราะว่าไปเพ่งโทษคนอื่นนะส่งจิตออกนอก ไม่ได้ดูจิตดูใจของตัว เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะยกมืออยู่หรือแม้จะเดินจงกรมอยู่เนี่ย แต่ถ้าส่งจิตออกนอกแบบนี้แล้วก็ไปตำหนิเพ่งโทษ คนนั้นคนนี้ว่าไม่ปฏิบัติเนี่ย ก็แสดงว่าตัวเองเนี่ย นอกจากจะไม่เข้าใจการปฏิบัติ หรือการภาวนาแล้ว ก็ยังทำผิดด้วย มันเป็นการฟ้องตัวเองว่า ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ภาวนา ถึงแม้ว่าจะยกมือก็ตาม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นภาวนาได้อย่าให้ติดที่รูปแบบ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย หรือการภาวนาสิ่งสำคัญคือใจ มันสำเร็จแล้วที่ใจ มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงพ่อชายังหนุ่มนะ ท่านก็แสวงหาครูบาอาจารย์ คราวหนึ่งก็ไป ปฏิบัติธรรมไปเรียนกับไปภาวนากับหลวงปู่กินนรีที่นครพนม หลวงปู่กินนรีนี่ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์มั่นนะหลวงปู่มั่น แล้วก็เป็นนักธุดงค์ที่โชคโชนมาก ตอนหลังพอท่านชราท่านก็มาตั้งสำนักอยู่ที่วัด นครที่แห่งหนึ่งในนครพนม หลวงพ่อชาตอนนั้นยังหนุ่มนะ อาจจะประมาณสัก30อายุ30ได้ ท่านก็มีความเพียรในการภาวนามาก เดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนเลย ท่านก็สังเกตนะ หลวงปู่กินรีนี่ท่านไม่ค่อยเดินจงกรมเท่าไหร่ นั่งภาวนาก็ไม่ค่อยนั่ง ท่านก็ทำนั่นทำนี่ เย็บจีวร ปะชุนผ้า ท่านมีงานทำจิปาถะทั้งวัน หลวงพ่อชาท่านก็สงสัย ไอ้เรานี่เดินจงกรมนี่ทั้งวันทั้งคืน ยังไม่รู้ยังไม่เห็นอะไรเลย แล้วหลวงปู่นี่ท่านจะเห็นอะไรเลยเนี่ย ไม่เห็นท่านภาวนาเลย นะ แต่ตอนหลังเนี่ยพอได้ฟังธรรม จากหลวงปู่กินนรีก็รู้ว่าเนี่ยหลวงปู่นี่ท่าน นะเข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้งมาก นะก็เลยยอมรับนะนับถือ แต่ท่านก็ยัง ทำความเพียร เหมือนเดิม นะ เดินจงกรมทั้งวันทั้งคืน กิจอื่นๆที่ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากทำ แต่มีวันหนึ่งเนี่ยเพราะว่าจีวรเนี่ยมันขาด ที่จริงคงขาดมาหลายวันแล้วแต่ท่านก็ อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา กับการนะเย็บจีวร แต่ตอนนี้ได้ถึงเวลาแล้ว ท่านก็ปะชุนจีวร แต่ขณะที่ปะชุนจีวรเนี่ยท่านก็นึกถึงการภาวนานะ ท่านอยากจะไปภาวนา อยากจะไปภาวนามากเพราะนั้นท่านก็เลย อยากจะ ตั้งใจจะปะชุนจีวรให้เสร็จเร็วๆจะได้รีบไปภาวนา ท่านก็เลยรีบทำนะรีบปะรีบชุนจีวร หลวงปู่กินรีเดินผ่านมาเห็น ก็เลยทักว่าท่านชา จะรีบร้อนไปทำไมเล่า หลวงพ่อชาก็ตอบว่า อยากจะรีบทำให้มันเสร็จอยากจะรีบทำให้มันเสร็จไวๆครับ เสร็จไวๆเพื่ออะไร จะได้ไปภาวนาครับ หลวงปู่ท่านก็เลยท้วงว่าท่านชา ท่านไม่รู้หรือว่า นั่งเย็บจีวรนี่ก็ภาวนาได้ ท่านก็ดูจิตดูใจของท่านสิแล้วก็แก้ไขมัน จะรีบร้อนไปทำไมเล่าแบบนี้ก็เสียหายหมด ความอยาก ให้เสร็จไวๆนี่มันท่วมหัวแล้วเนี่ย ท่านยังไม่รู้เรื่องของตัวอีกเหรอ ตัวคำพูดนี้กระตุกใจนะหลวงพ่อชามากเลย ทำให้ท่านได้เข้าใจเลยว่าโอ้ไอ้ภาวนานี่ มันไม่ได้อยู่ที่การเดิน ตามรูปแบบอย่างเดียว นะทำอะไรก็เป็นภาวนาได้ แม้จะ เย็บจีวรแม้จะตักน้ำ นะ ไม่ต้องพูดถึงการเดินบิณฑบาต เพราะว่า ทำอะไรก็ตามก็มาดูใจของตัว มันมีความอยาก มันมีความขุ่นมัว นะมันมีความ ว้าวุ่นอยู่หรือเปล่า ท่าน ได้บทเรียนนะจากการเย็บจีวรว่าขณะที่เย็บจีวรเนี่ยใจท่านไม่ได้อยู่กับการเย็บจีวรเลย ใจไปอยู่กับ การภาวนา อยากจะ รีบภาวนาอยากจะไปภาวนา ให้เยอะๆและภาวนาที่ท่านหมายถึงก็คือการเดินจงกรมการนั่งสมาธิ ใจไม่ได้อยู่กับการเย็บจีวร ความอยากภาวนา หรือการอยากจะทำให้มันเสร็จไวๆการเย็บจีวรเสร็จไวๆ ร้อนรนเนี่ยมัน เกิดขึ้นกับใจของตัวยังมองไม่เห็นปล่อยให้มันคลองใจจนกระทั่ง หลวงปู่ท่านสังเกตได้ นี่พวกเรานักภาวนาเนี่ยต้องนะ ก็ต้องให้ตระหนักนะว่าเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไร นะ มันก็ภาวนาได้ จริงอยู่นะความขยันหมั่นเพียรนะ กระตือรือร้นในการภาวนานี่เป็นของดีนะแต่ว่าถ้าทำจนกระทั่งขาดสติ มันก็เป็นอุปสรรคนะ สมัยที่ อาตมาไป ปฏิบัติใหม่ๆกับหลวงพ่อเทียนที่วัดสนามในเนี่ย มันตั้งใจภาวนามากเลยนะ เดินจงกรมสร้างจังหวะเพราะหลวงพ่อเทียนบอกให้ทำทั้งวัน แต่ตอนนั้นมันทำอยากจะเอานะ ทำด้วยความคิดจะเอา ความคิดที่อยากจะเอาชนะ ความคิดฟุ้งซ่าน เวลาภาวนาเนี่ยนะ มีวันหนึ่งเนี่ยเห็นโยมพ่อโยมแม่ เดินมาที่หน้าวัดไกลๆเลยพอเห็นนะ เกิดความไม่พอใจขึ้นมาทันทีเลย เพราะเห็นว่าท่านมาขัดขวางการภาวนาของเรา เพราะว่าถ้าท่านมาเราก็ต้องหยุดเราต้องสนทนา ต้องต้อนรับ เสียเวลาภาวนา เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาเลย แล้วก็ พูดกับท่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำนองว่ามาทำไม ที่จริงเนี่ย ภาวนาก็ทำได้ในขณะที่สนทนากับโยมพ่อโยมแม่หรือใครก็ตาม ระหว่างที่สนทนากับโยมพ่อโยมแม่เราก็ดูใจของเราไป นะ หรือว่าขณะที่สนทนาเราก็มีสติกับการฟังการพูดการคุย มันภาวนาได้นะขณะที่ โยมพ่อโยมแม่มาหาหรือใครมาหาก็ตาม มันไม่ใช่ว่า จะทำให้เสียเวลาภาวนา อันนี้ก็เป็นเพราะเราไม่เข้าใจไง นะว่าภาวนานี่ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจนะไม่ใช่อยู่ที่รูปแบบ ถ้าหากว่า รักษาใจดูใจนะของตัวเอง ว่ามัน ฟุ้งมันลอย มันหลงเราก็ปรับมาให้มัน นะเป็นปกติ ถ้าใจมันลอยออกไปนอกตัวก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับโยมพ่อโยมแม่แต่ใจไปนึกถึงทางจงกรม อันนั้นมันก็ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วนั่นก็ขาดสติแล้วกลับมา มีสติอยู่การสนทนา เพราะฉะนั้นเรื่องภาวนานี่นะ ก็เช่นเดียวกับทานและศีลนะ สิ่งสำคัญคือใจนะ ใจ ให้เราเข้าใจนะพุทธภาษิตที่ว่าเนี่ยธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจประเสริฐสุดสำเร็จแล้วที่ใจเนี่ยมันมีความหมาย มากกว่าที่เรานึกเลยนะ เอาคำนี้พูดเท่านี้นะกราบพระมีพุทธภาษิต